เป็นเป็นยังไงบ้างความรู้สึกวันนี้ที่ได้ทำโชว์ออกไป
มีความสุขมากครับ
ครับผม ครับผมนั่นแหละครับ <laughs> นั่นแหละครับบรรยากาศที่กลับมาตอนฟู่ฟ้านี่อยากจะมาเล่นใหม่อย่างนี้นะครับมีคนช่วยมีคนช่วยโยนด้วย แล้วตอนที่เราได้มายืนอยู่บนนี้นะครับตอนที่ก่อนที่จะประกาศเลยความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมากแล้วก็สุดๆแล้วอ่ะ
อืม
ได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงเหมือนที่พี่คิมบอกคือสี่คนมันก็กลุ่ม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 คนละแนวสี่แนว
ครับ ใช่นะครับก็แล้วแล้วแต่คนชื่นชอบ
มีความสุข ใช่
นะครับแล้วก็พอประกาศพี่ก้องบอกว่าอ่าขอเป็นสองคนที่คะแนนเยอะที่สุดเป็นนนท์มาก่อนแล้วหลังจากนั้นพอเราเหลือสามคนปุ๊บลุ้นไหม
ลุ้นเพราะแต่เรามีความสุขอะที่ว่าแบบทุกทุกคนบอกว่าเก่งเก่งเก่งกันแล้วก็
เฮ้ยเฮ้ยเขาเชียร์เราเอ้ยเอาเอาเอาเอออะไรอย่างนี้ด้วยนะครับนี่นี่นี่เขาเขาถามมาเลยบอกว่าอ่าความประทับใจตอนที่อยู่บนเวทีตอนนั้นก็คือได้ตอนที่ได้ยินเสียงไหมตอนที่เขา
เฮ้ยเอาเอา เฮ้ย ได้ยินยังอยู่ในหูอยู่เลยมีความสุขมาก
เออ นี่
เวลาคนที่แบบเรียกชื่อเราแบบเยอะๆนะไม่คิดว่าจะมีวันนี้เลยแบบวันแรกที่ก้าวมาร้อง
โอ้วัน
โอ้ ยซึ้งนะฮะ
วันแรกที่วันแรกที่มายืนอยู่บนเวทีนี้
ครับผมมีความสุขมากจริงๆเลยแล้วก็ดีใจที่ทุกคนเขาเห็นความเห็นเห็นตั้งเห็นความตั้งใจของเราจริงๆนะ
นะครับ อืมนะครับเห็นความตั้งใจแล้วก็เวลาที่เก่งออกมาร้องนะครับ inner และความสนุกทุกอย่างบนเวทีนะครับเรียกว่าสัมผัสกันได้หมดแล้วคนเขาก็เลยเชียร์เก่งมาแบบนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้เก่งแล้ววินาทีตอนแล้วพอมาสองคนละยืนสองคนแล้ว
ตื่นเต้นมาก <chuckles>
หน้าผมผมดูอยู่เห็นหน้าเก่งแบบ
ผมเลยนะ <gasps> โอ้ยนี่เฮ้ยโอ้
เฮ้ยโอ้ย
<chuckles>
<laughs> อยากจะกระโดดโลดเต้นเหลือเกินนะครับ
คือไม่มันแบบอะไรไม่ถูกแล้วก็แต่มีความสุขมากคือวันนี้ผมมีความสุขมากขอบคุณโค้ชมากเลยครับ
เออ อืม อืม
ผมรักโค้ชผมมาก
นี
เหมือนค่รูของผมคนนึงผมจะรักครูของผมทุกคนเลย
ใช่ ครับผมอ่ะแล้วคราวนี้ถามต่อหลังจากนี้จบจากรายการไปแนวทางของเราเรื่องของเพลงจะเป็นยังไงคือเราก็ยังยืนยันอ่าในสไตล์แบบนี้เลยหรือเปล่าหรือว่ายังอยากจะมีอะไรมาเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ไหม
คงเป็นเซอร์ไพรส์อะครับแต่ว่า
ไอ้ยาไอ้ยา
คงจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะฮะ
อืม
แต่คงจะเป็นโชว์หรือเป็นเพลงที่มันมีใส่อะไรเข้าไปให้ทุกคนได้มีความสุขแล้วก็เสพมันเข้าไปแล้วรักตัวเองมาก
อืมเสพเสพมันเข้าไปแล้วรักตัวเองมากๆเฮ้ยผมชอบคำนี้นะครับยังไงก็เอาโอเคขอบคุณมากสำหรับ
ๆฮะ ขอบคุณครับ
เก่งนะครับวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณครับ <laughs>